อยู่กับเปาเก่งครับแสนเก่งกีฬาสปอร์ต
ครับ สวัสดีครับ
ยศอะไรแล้วนะครับ
จ่าสิบตรีครับ
จ่าสิบตรีกฤษฎาพลตื้อนะครับกรรมการ
ครับ
ONE ลุมพินีนะครับคือหลายคนอาจจะเคยเห็นผลงานตอนสมัยเปาเก่งต่อยมวยหรือบางคนอาจจะไม่ทันก็ได้นะครับเล่าให้ฟังหน่อยยุคก่อนที่ต่อยมวยเนี่ยดีกรีเกียรติประวัติมีอะไรบ้าง
ก็เป็นแชมป์ช่อง 7ครับ 122 ปอนด์ครับ
122 ปอนด์เส้นเดียวเลยเนาะ
เส้นเดียวครับ
อ้าวไปดูแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ก็ต่อยใครบ้างสมัยก่อนที่เคยต่อยมา เอาแบบตัวดังๆเลย
มีพี่สถานฟ้า
สารฟ้าอิมิเนนแอร์
ครับ ทักษิณเล็ก สิทธิประกายฟ้า
ทักษิณเล็กศิษย์ประกายฟ้าศึกวันทรงชัย
ครับ ครับ แล้วก็มี
ฉลามพลันชัยนี่
ฉลามพลันชัย
ที่ได้แชมป์ก็ต่อยกับฉลามปะ
แพ้น็อก
เอ้าแล้วชิงได้จากใครอ่ะ
ชิงได้จากชายเล็กควายทองยิ้ม
อ๋อไปเสียให้ฉลามเหรอ
ครับ แล้วก็ต่อยมงคลชัยควายทองยิ้ม
โอ้โห ก็ระดับคู่เอกช่อง7 อ่ะ
มี พี่เมืองศรี
เมืองศรีพุ่มพันม่วง
ครับ แล้วก็พี่อาวุธเล็กที่จาบูน
อาวุธเล็ก ประมาณนี้เนาะ
แล้วก็พี่ลุงเพชร
ลุงเพชรวอลุงนิรันดร์
ใช่ครับ
เกียรติเจริญชัยนะ
อันนี้คือ
ประมาณนี้นะครับก็ต่อย
อันนี้คือ เอามาจากไหนอะ
ระดับคู่เอกช่อง 7ต่อยลุมพินีอะไรประมาณนั้นราชดำเนินเคยไปต่อยไหม
ที่ไหนอะ
หน้า
ราชดำเนินเคยครับ
มันคืออะไรอ๋อ
ไอ้กับใครตอนนั้น
ราชดำเนิน
อย่างนี้เราเอาไปแจก
จะชกตอนที่น้ำหนัก100กว่าปอนด์นะ
เราเอาไปแจกคนทำกิจกรรมก็ได้
อ๋อตอนเด็กๆ
ครับ
ไปขอแบ่งได้ปะ
เพราะว่าโตมาก็มาอยู่เกียรติเพชร
ใช่ครับ
อ๋อ
ได้มัน ได้แต่
นี่คือประวัติคร่าวๆตอนสมัยต่อยมวย
ธรรมดาเดินมันเคยเดินไปหยิบได้จริงๆอ่ะ
ก็เป็นแชมป์
นั่น
เดินไปหยิบได้
122 ปอนด์
อันนี้คืออะไร
ช่อง 7 นะครับ
ที่ส่งนิ้ว ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรแต่มี
อ๋อเฮ้ย
หลังจากนั้นก็รับราชการทหารถูกไหม
เดี๋ยวเอามั่ง
ถูกครับ
หลังจากเลิกชกมวย
ไม่ให้หยิบมาหยิบไป
นะฮะแล้วยังไงถึงได้มาเป็น
เดี๋ยวค่อยไปหยิบใหม่
กรรมการวันได้
วันนี้เห็น
ก็
ไหมเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เลิกมวยแล้วก็ไปอบรมกรรมการครับ
บอกก่อน วันนี้เห็น
ครับ
แล้วก็
คนใช้แต่งหน้า
มาสมัครที่สนามมวย
นั่งอยู่ตรงนี้
ลุมพินีสมัครเป็นกรรมการ
ที่เราจ้างวานเหรอ
ไม่ไม่ไม่น่าจะคนละคนกัน
อ่ ยังไม่ใช่วันลุมพินีนะ
ใช่ครับ
แล้วแบบว่า
เพราะว่าสนามมวยลุมพินีมันจะมีหลายรายการนอกจาก
เห็นเขาไม่ได้เตรียมอะไร
ใช่ ช่วงมาสมัครก็มี
ตอนวันยังไม่มา
ช่างแต่งหน้าเลยแต่ไปเมื่อกี้ไปดูสองสองดูก็เลย
อังคารศุกร์เสาร์ครับ ก่อนโควิดนะครับ
แบ่งไปน้ำเนี่ย
ตอนนั้นก็เหมือนเริ่มฝึกก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ฝึก
ฝึกก่อนยังไม่ได้เป็นกรรมการจริงๆนานไหมฝึกกว่าจะได้จริง
ครับ จริงๆก็นานอยู่นะฮะ
รอ ฝึกกับใครอาจารย์ธนงไหมฮะ
อาจารย์ธนงอาจารย์พงษ์พันธ์อาจารย์อนันต์
อาจารย์ธนงพุ่มมานิต
ครับ
อาจารย์พงษ์พันธ์รัตนสุนทร
ครับ
แล้วก
อาจารย์อนันต์เปี่ยมสุคน
็ ก็รุ่นใหญ่ของเวทีลุมพินี พอมีโอกาสได้ขึ้นห้ามบนเวทีรู้สึกไงมั้ง
ก็รู้สึก
มันแปลกๆไหม
มันแปลกๆอะ
<laughs> จากที่เคยเป็นนักมวยนะต้องมาห้ามเองเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
นานไหมครับกว่าจะรู้กติกาแบบลึกซึ้งเลย
ก็นานอยู่นะฮะ จังหวะ ดูจังหวะ การหยุดการอะไรนักมวยก็ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันครับ
หรอ
ครับ
อยู่ที่ลุมพินีกี่ปี
อยู่ลุมพินีเข้ามา ประมาณ5 ปี
5 ปี
63ตอนนี้68 5 ปี
จนกระทั่งมี ONE ลุมพินีเข้ามา
ครับ
อันนี้เราสมัครไปหรือเขาเลือกเอง
เขาเลือก
เขาเลือกใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อเป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้างได้พอได้จากที่เป็นกรรมการเวทีลุมพินีแล้ว
ก็
ได้เป็นกรรมการของรายการ ONE ลุมพินีด้วย
ก็จริงๆแล้ว ไม่ได้คิดว่าจะไปที่
อืม
ของวันลุมพินีครับเพราะว่าดูจาก
ครับ
ฝีมือแล้วครับตัวเอง
ลายังคิดว่ายังไม่ถึงเหรอ
ยังคิดว่าใช่ครับ
อ่าแล้วยังไงอ่ะพอไประดับรายการระดับโลกแบบนั้นมันตื่นเต้นไหมกดดันไหมเพราะคนดูเยอะมากเออใช่ไหม
ตื่นเต้นนะกดดันอะใช่ครับ กดดันทำอะไรไม่ถูก
<laughs> อ้าวแล้วทำไงดี
ก็ค่อยๆปรับครับแรกๆแรกๆก็ตื่นเต้นก็
อ่า ครับ
ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันอะ
อืม
ก็ หลังๆมาก็ค่อยปรับแก้ไขครับมาดูเทปตัวเองบ้างก็ปรับ
ครับอืม อ่า ทำการบ้านเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับเยอะ
เออ ก็เพราะว่ามันจะมีเหมือนบางจังหวะที่ กรรมการแสนเก่งไปช้อนศีรษะนักมวยอะไรเงี้ยมันต้องมีไหวพริบพอสมควรเนาะถูกไหม
มีครับต้องซ้อมด้วย
เออ ต้องซ้อมด้วยใช่ไหมแล้วกดอะไรต่างๆ ก็ถือว่า เริ่มดีขึ้นตอนนี้
ก็ดีขึ้นครับตอนนี้
เออเหมือนจังหวะ ในรายการวันลุมพินีเหมือนจังหวะที่กรรมการจะนับอะ ต้องมองไปเห็นดูข้างล่างอันนี้มองอะไร
ใช่ครับข้างล่างจะเป็นคนนับให้ก่อน
อืม
หมายถึงว่า ถ้าดาวเนี่ยเราจะเป็นคนชูมือเนี่ยดาว
ครับ อืม
พอดาวปุ๊บผู้รักษาเวลาข้างล่างเขาจะนับแทนเรา เราก็ให้ตั้งมวยคนหนึ่งอะ
แล้ว อืม
เข้ามุมก่อน
ครับ
เข้ามุมเสร็จแล้วเราก็มองข้างหลังว่าเขานับถึงไหน
อ๋อมันก็เป็นจังหวะที่เราบอกอีกคนหนึ่งเข้ามุม
ใช่ครับ
คือมันการนับมันจะได้ต่อเนื่องกัน
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เราก็ดูข้างล่างข้างล่างเขา3เราก็4ต่อไปเลยครับ
สี่เลยอ๋อประมาณนี้นะ
ครับ
เออมันก็เป็นอะไรที่มันต้องต่อเนื่องกัน
ใช่ครับ
มันต้องไหลลื่นสำหรับจังหวะลักษณะแบบนี้
ครับ
นะครับเราเคยผิดพลาดอะไรยังไงบ้างไหม
ก็
เรื่องถ้าเกิดจะผิดพลาดเรื่องหนึ่งเนี่ยต้อง
มีครับก็เรื่องนับเนี่ยครับ
อืมใช่ไหม
ครับ
อืมคือบางทีมันเร็วเนาะ
จังหวะมันทีเร็วครับ
มันเร็วมันเสี้ยววินาทีอ่ะ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วทุกคนมองว่ากรรมการอยู่ข้างบนเนี่ย จะเห็นชัดเจนที่สุดจริงๆแล้วมันบางจังหวะมันมองไม่ทันจริงๆมันเร็วมากครับ
มันเร็วมาก ใช่ครับมันเป็นอะไรที่เสี้ยววินาทีที่ต้องตัดสินใจนะตอนนั้น
ใช่ครับเสี้ยวใช่ครับมันเป็นเสี้ยวถ้าเรา
อืมบางที
ตัดสินใจพลาดก็พลาด
อืมอืมอืมมีเรื่องไหนที่ต้องคิดว่าเราต้องแก้ไขปรับปรุง
เรื่องนับเนี่ยครับ
เหรอ <laughs> เรื่องน้ำนี่ถือว่ายากเลยนะ
ยากครับยากคือจังหวะที่หนึ่งนักมวยคือเขายืนขาเดียวนี่คือ
อืม ครับ
จังหวะที่มันมี ปัญหามากที่สุดเลย
ใช่ไหมเออที่เขา
ใช่ครับ
เถียงกันเอ้ยทำไมนับทำไมไม่นับอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็
ใช่ใช่ครับคือ
ก้ำกึ่งเนาะ
ใช่ครับมัน
มันก้ำกึ่งมากอ่ะ
ตัดสินใจยากครับ
อืมนั่นแหละ
จังหวะนี้คือ โดนจับขาแล้วต่อยโดน
อืม
คือนักมวยอีกฝ่ายหนึ่ง อยู่ขาเดียวครับ
มันก็ล้มง่ายหน่อย
ใช่ครับล้มง่าย
บางทีก็บอกเอ้ยนับทำไมอะไรประมาณนี้นะมันก็เป็น
แต่ก็พยายามดูว่ามันชัดเจนหรือเปล่า
ก็ต้องมีสมาธิให้มากที่สุดแล้วเนาะ
ใช่ครับต้องดู
นี่คือการทำงานของกรรมการวันเคยขึ้นไปรายการวันใหญ่ไหมหมายถึงไปตัดสินอะไรเงี้ย
เคยอยู่ครับ
ที่ไหนฮะ ศึก
ที่สิงคโปร์รอบหนึ่งครับ
อ๋อสิงคโปร์รอบหนึ่งรายการ ONE Fight Night เหรอ
ONE Fight Night ครับ
ใครต่อยวันนั้น
วันนั้นแลมโบเล็กต่อย
ครั้งแรกปะ
น่าจะครั้งแรก
ที่แพ้อะไร
แพ้น็อกครับ
อ๋อแพ้น็อกใครนะวันนั้นอะไอเอสอาร์เทนพาว
ครับ
ที่สิงคโปร์นะครับตอนนี้ก็ ประจำทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์ครับ
ที่รายการวันลุมพินี
ครับ
นะฮะความรู้สึกก็ ต้องดีใจอยู่แล้วเนาะ
ก็ดีใจครับ
ใช่ไหมก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติเพราะว่า
ครับ
มีกรรมการคนไทยไม่กี่คนเท่านั้นเอง
ครับสองคนครับ
ที่ ได้มาตัดสินในรายการวันลุมพินีกรรมการแสนเก่งแล้วก็อีกคนหนึ่งใครนะ
เป่าฝนครับ
เปาฝนนะเดี๋ยวเจอเปาฝนเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ ให้ได้ติดตามกันถึงความรู้สึกแล้วก็การทำงานในรายการวันลุมพินีมันยากง่ายยังไงนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณ เปาเก่งนะครับแสนเก่งกีฬาสปอร์ตนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ